สวัสดีค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะสำหรับการใช้งาน การทำงานของ e-voucher นะคะ ระบบเราจะทำได้ลักษณะนี้นะคะ ก็คือสามารถสร้าง e-voucher นะคะ มาที่เว็บไซต์หลังบ้านค่ะ สีลม ซี อาร์ เอ็ม นะคะ มาที่ฟังก์ชัน บัตรกำนัล voucher ตรงนี้นะคะ ทีนี้ถัดมาเรามาสร้างบัตรกำนัลค่ะ เลือกไฟล์นะคะ อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างก่อนนะคะ เลือกไฟล์ภาพเป็นรูปภาพที่บัตรกำนัลที่เราจะต้องเอ่อโชว์ให้ลูกค้านะคะในการใช้งานอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างเป็นตัวนี้เลย เสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นค่ะเรา เลือกรูปภาพแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่ชื่อบัตรกำนัล เพิ่มเติมได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับร้านค้าเลยนะคะ ส่วนลดพิเศษหรือเป็นในการใช้งาน เขียนว่าบัตรกำนัลโดยเฉพาะเลยก็ได้ ใช้ได้แต่แต่ละครั้งเท่านั้นนะคะ โดยที่ โดยที่ร้านค้านะคะจะเป็นผู้ดำเนินการส่งให้ลูกค้าแต่ละท่านเองนะคะ โอเค มูลค่าบัตรกำนัลตัวนี้นะคะ อาจจะอยู่ที่ สองร้อย อันนี้คือการสร้างนะคะ เป็นการสร้างไว้ ระยะเวลาที่กำหนดนะคะ เราก็เลือกได้เลย หรือจะเป็นกำหนด วันหมดอายุหลังจากที่ได้รับนะคะ อย่างเช่น อ่ะ อ่ะ เป็นตัวนี้แทนละกัน กำหนดวันหมดอายุหลังจากที่ได้รับบัตรกำนัล เมื่อลูกค้านะคะ ได้รับบัตรกำนัลนี้แล้วอะค่ะ ใช้ได้ อ่า ไม่เกิน ห้า วัน ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะ ห้า วัน ทำการดูตัวอย่างค่ะ กดบันทึก อ่ะ ทีนี้เราสร้างรายละเอียดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะมาส่งบัตรกำนัลให้กับทางลูกค้าของเรานะคะ สักครู่นะคะ โอเค นี่เนาะ ลูกค้าของเราก็จะเปิดสมาชิกของของตัว ไลน์ ของลูกค้านะคะ ทีนี้เราจะมาส่งบัตรกำนัลให้ลูกค้าก่อน ก็คือมาที่ฟังก์ชันบัตรกำนัล เลือกบัตรกำนัลค่ะ ก็ตัวมูลค่าตรงนี้ บัตรกำนัลมูลค่า อันนี้เราอยู่ที่เราตั้งชื่อนะคะ เราก็เลือกสมาชิกหรือลูกค้าของเรานั่นเอง อันนี้ยกตัวอย่างลูกค้าท่านนี้นะคะ ช่องทางก็เลือกเป็นอื่นๆ จะเป็นแบบคูปอง หรือว่าตรงการชำระเงินก็ได้ หรือเราใส่อะไรก็ได้นะคะ การชำระเงินให้เราเข้าใจนะคะ การชำระนะคะ ยอด สองร้อย เลย นี่
เวลาเวลาสมมติว่าเขาชำระเงิน
โอเค เรียบร้อย ในส่วนของตัว ซี อาร์ เอ็ม นะคะ สร้างได้ สร้างบัตรกำนัลได้นะคะ แต่ในการใช้งานนะคะ เรายังไม่ได้มีการแบบตัดแบบออโต้นะคะ จะเป็นการประยุกต์ใช้ในระบบ POS เลยนะคะ น้องหน้าร้านก็ถามถึงรายละเอียดนะคะ ที่ลูกค้าเข้ามาเช่นชื่อหรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็เสิร์ชหาได้เลยตรงนี้
เขา
เสร็จปุ๊บ ทีนี้ลูกค้าใช้บัตรกำนัลในการรับชำระเงินนะคะ
กำลังกำลังดูตามที่ลูกค้า
ชำระเงินค่ะ เราจะใช้ในส่วนของคูปอง ใส่จำนวนเงินของคูปองที่ที่ voucher ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็บันทึกอื่นๆเนี่ย เราจะใส่เป็นเลข voucher ที่ลูกค้ายื่นให้เรา อันนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของกำหนดเองตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราจะสร้างฟังก์ชันกำหนดเองรับ รับเป็น e-voucher นี้มานะคะ แล้วก็ใส่เลข order นะคะ ก็คือเลขตัว voucher code นะคะ Y Y M สาม Q สาม K D สี่ อย่างนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ น้องพนักงานเนี่ยก็ใส่แค่จำนวนเงิน สองร้อย เท่านั้น อืม แล้ว ยี่สิบห้า บาทเนี่ยก็จะเป็นใน ในส่วนของ อ่า การรับชำระเงินแบบตัวอื่นแทน อ่า แบบนี้ค่ะ อันนี้ในการใช้คูปองนะ อ่า เสร็จปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องหน้าร้านก็จะเห็นในส่วนของตัว เอ่อ ที่คุณลูกค้าแจ้งตัวคูปองมาเนาะ ต้องกดใช้นะคะ
ค่าบริการเพิ่มเติมเป็น จุดหกเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้าพับบิล
กดใช้แบบนี้เรียบร้อยค่ะ ตรงในส่วนของลูกค้าเองเนี่ย เขาก็จะเห็น
บางคนบอก
ว่าคูปองเนี้ยมีการใช้งานไปแล้ว
ชำระเงิน
นี่จะขึ้นเลยว่าใช้งานแล้วนะคะ ทีนี้ถัดมาในส่วนของตัวโปรแกรม POS หรือว่าในส่วนของเอ่อ ลูกค้า เอ่อ เจ้าของร้านนะคะ อยากดูว่าลูกค้าใช้งาน ใช้งานอะไรไปแล้ว แล้วใช้คูปองไปแล้วเนี่ย ใช้อะไรไปบ้างนะคะ เรามาดูในการทำงานของหลังบ้านได้นะคะ ก็มาที่เว็บไซต์หลังบ้านเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ก็สามารถดูประวัติการขายได้ค่ะ อันนี้จะเห็นข้อมูลของลูกค้าว่า ซื้ออะไรนะคะ เป็นลูกค้าท่านไหนซื้ออะไรมา อ่า โอเค อันนี้เลือกสาขาก่อนนะคะ แล้วก็
เออก็ต้องแจ้งอยู่ดีแหละ
อ่า เป็นเรื่อง อ่า โอเค ถัดมานะคะ ส่งไฟล์ออกค่ะ อ่า ก็จะเห็นเลย ว่าต้องมาดูในส่วน อ่า ประวัติการขายนะคะ อ่า ถ้าเราอยากดูยอดขาย ยอดสั่งซื้อนะคะ ว่าลูกค้าเราเนี่ยมาซื้ออะไรบ้าง นี่เลยค่ะ อ่า อันนี้เราจะเห็นเนาะ ถัดมาอยากจะเห็นในส่วนของ เอ่อ การรับชำระเงินนะคะ เราก็ดูรายงานในฝั่งของการรับชำระเงินได้ เราจะรับชำระแบบคูปองแบบกำหนดเองมานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติม อ่ะ มีเงินสด มีกำหนดเองตรงนี้นะคะ หรืออยากจะดูว่าคุณลูกค้าคนนี้ คุณลูกค้าคนนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ย เขาซื้อ อ่า อะไรไปบ้างนะคะ ในบิลเลขที่นี้ยอดเท่าไหร่ อ่ะ เราก็มาที่ฟังก์ชัน อ่า สมาชิกนะคะ อ่า สมาชิกเจ็ด อ่า สามารถดูยอดใช้จ่ายของลูกค้าได้ ขออีกครั้งนะคะ ถัดมาจะเป็นตรงนี้ ยอด อ่า สมาชิกก่อน ปึ้ง แบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นเลยลูกค้าของเรานะคะ ใช้งานตัว สินค้าวันนี้ค่ะ ไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย บาท นะคะ โดยชำระผ่านอะไรนะคะ เราก็จะ ไปดูในส่วนของประวัติการขายอีกรอบนึง เพราะว่าจะเห็นข้อมูลเลยนะคะว่า ลูกค้าท่านนี้ ซื้ออะไรไปแล้วบ้าง นี่ค่ะ การใช้งานนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ สำหรับระบบตัว ทำ e-voucher นะคะ สำหรับตัวระบบ POS